แปลกใจนะครับ เดี๋ยวผมเช็คดู mark ให้ก่อน ผมคิดว่า mark สายพานเอ่อ mark แคมมันต้องผิดนะครับ เพราะคันนี้อย่าลืมนะครับ มันเป็นแคมคู่นะครับ แคมคู่ mark ต้องตรงกันนะครับคันนี้ผมคิดว่า mark ต้องผิด ต้องเพี้ยนสักนิดนะครับ เนี่ยคุณดิเขย่าหมดเลยเนี่ยเขย่ายันฝากระโปรงเลยนะเครื่องยังเขย่าเลยครับ รอบเครื่องต้องตั้งให้ได้ประมาณสักเก้าร้อยรอบหรือ หนึ่งพัน นะครับ ต้องดูขณะเดินเบานะครับรถนะครับ รอบเครื่องยนต์นิ่งไม่นิ่ง ต้องดูขณะตอนช่วงเดินเบา ขณะช่วงเดินเบาแปดร้อยรอบเก้าร้อยรอบนี่แหละ เอ่อปัญหาที่มันเป็นหรือปัญหาที่มันจะเกิดนะครับ เราต้องดูเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็ฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ ยิ่งปลายท่อเขย่าตามรอบเครื่องนี่ก็ใช่เลยนะครับ mark ผมคิดว่าน่าจะผิดนะครับ เดี๋ยวขยับดู mark กันนะครับนี่ฝากระโปรงฝากระโปรงเขย่าหมดเลยเนี่ยอันนี้เท่าที่ผมไปตั้งศูนย์นะไปตั้งศูนย์ขับนู่นขับนี่ก็ไม่มีอะไรนะก็เหยียบลื่นดีไม่มีสะดุดไม่มีอะไรก็เปิดแอร์ก็ดีปกตินะครับ เป็นแค่ช่วงเดินเบาเนี่ยมันผิด มันผิดไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวดู mark กันนะครับ ไม่แปลกละ อันนี้คือ mark ผิดนะครับ mark ฝั่งไอเสียผิดนะครับ เดี๋ยวมาสตาร์ทให้ดูนะครับเออฝากระโปรงหรือตรงเนี้ยมันจะเขย่าน้อยแล้วนะครับ ผมเขย่าน้อยแทบจะไม่มีแล้วเครื่องเดินเรียบมากนะครับ อันนี้นะครับ รอบเครื่องผมตั้งไว้ หนึ่งพัน นะครับ เหมือนเดิมนะครับนะครับขณะเดินเบานะครับ คุณดูนะ เนี่ยไม่มีเขย่าละไม่มีเขย่าละนะครับเพราะเครื่องมันโยกไงก็เลยทำให้เขย่าทีแรกก็ฝากระโปรงกระโปรงแม่งเขย่าหมดเลยนะที่ให้ดูนะครับ เครื่องก็จะเดินเรียบละเดินเรียบรอบก็จะสูงขึ้นมานิดนึงแล้วเราก็ปรับรอบลงเพราะว่านะครับวาล์วไอดีไอเสียมันสัมพันธ์กันหมดแล้วนะครับ รอบเครื่องคุณเดินเรียบนะครับรถคุณก็เร่งดีประหยัดน้ำมันขึ้นนะครับปลายทงปลายท่อนี่เรียบหูมากนะครับ เครื่องยนต์ต้องแบบนี้นะครับ เดินเรียบๆแบบนี้เฮ้ครั้งแรกที่มามันไม่ใช่นะครับ ผมทำให้ลูกค้าเก็บหมดทุกอย่างแล้วครับ เหลืออาการนี่แหละต้องเก็บให้ลูกค้านะครับ mark สายพานผิดนะครับ mark สายพานผิด mark ฝั่งไอเสียนะครับ มันผิดนะครับ mark ฝั่งไอเสียนะครับ อันนี้พัดลมทำงานนะครับหมุนปกตินะครับ ตามเซ็นเซอร์อุณหภูมิของเขานะครับ อันนี้ขณะเดินเบานะครับ เดินเรียบมาก ถือว่าประทับใจละผ่านละนะครับ ไม่มีอะไรละนะครับ เดินเบาได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเลยนะครับ นี่ไม่มีเขย่าแล้วนะครับ ครั้งแรกโอ้โหนี่ตรงนี้เขย่าหมดเลยเนี่ยเพราะเครื่องมันเขย่าไงเครื่องมันเขย่าก็เลยพาเขย่ากันหมดเลย เครื่องเขย่าเหมือนไอดีไอเสียมันไม่สัมพันธ์กันนะครับ อย่าลืมนะครับ mark พวกนี้มันจะมีอยู่ทั้งหมดสี่จุดหัวท้ายแล้วก็ฝั่งนี้หัวท้ายทั้งหมดสี่จุดนะครับ โอเค คันนี้น่าจะเป็นคันที่สามที่สี่แล้วนะ ที่แก้ไอ้ mark สายพาไอ้ mark แคมที่มันผิดแล้วเดินเบาไม่ดีนะครับ เดินเบาไม่ดีเครื่องฮึบฮับฮึบฮับนะครับ ไปหาที่อื่นเขาก็งงปัญหากันละ บางทีอาจจะเป็นวาล์วรั่วบ้างนะครับ กล่องไม่ดีบ้าง สายไฟไม่ดีบ้างอะไรเงี้ยนะครับ ดู mark กันก่อนนะครับ คันนี้น่าจะเป็นคันที่สามที่สี่ที่แก้นะ ที่แก้ mark เนี่ยนะครับ โอเคครับ ฝากกันเอาไว้ให้ดูนะครับ เอาไว้เป็นแนวทางกับลูกค้าที่เขามีรถแล้วหาอู่ทำแล้วมันไม่ถูกใจนะครับ มาให้ผมดูแลได้ แต่ขอมีเวลานิดนึงนะครับ ผมเครื่องเดินนิ่งมากนะครับ ผมผมเอาเอาผมประทับใจแล้วนะครับ ผมประทับใจแล้ว ของขณะเดินเบาอย่างเงี้ย เสียงเครื่องนี้เรียบหูมากนะครับ เครื่องยนต์ต้องเดินแบบมานี้นะครับ เงียบเรียบ โอเคครับ ปลายท่อก็ต้องเดินเรียบนะครับ ปลายท่อนี่ต้องเดินเรียบ ไม่ใช่ว่า เอ่อตามจังหวะเสียงเครื่องยนต์นะครับ เสียงเครื่องยนต์เขย่าปลายท่อก็ฮึบฮับฮึบฮับนั่นแหละ
ไม่เกี่ยวกับทฤษฎี แต่เน้นปฏิบัติ อยู่ที่การพลิกแพลงหลอกล่อด้วยความจริงและเท็จ ทฤษฎีคือเปลือกนอก ปฏิบัติไม่เกี่ยวกับทฤษฎี แต่เน้นปฏิบัติ อยู่ที่การพลิกแพลงหลอกล่อด้วยความจริงและเท็จ ทฤษฎีคือเปลือกนอก ปฏิบัติไม่เกี่ยวกับทฤษฎี แต่เน้นปฏิบัติ